สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเล่านิทานเสริมประสบการณ์ นิทานเรื่องอาชีพในฝันของกิ่งไผ่ ใครพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ที่โรงเรียน คุณครูสอนให้น้องกิ่งไผ่และเพื่อนๆรู้จักคำว่า อาชีพ คุณครูอธิบายคำว่า อาชีพ คือหน้าที่ของทุกๆคนในสังคม อย่างน้องกิ่งไผ่และเพื่อนๆ ก็มีอาชีพเป็นนักเรียน ซึ่งมีหน้าที่ตั้งใจเรียน เมื่ออธิบายจนจบ คุณครูก็ถามเด็กๆว่า
เด็กๆ คะ มีใครยกตัวอย่างอาชีพให้คุณครูฟังได้บ้างคะ อาจจะเป็นอาชีพที่เด็กๆ เห็นในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ
เมื่อคุณครูพูดจบ
คุณพ่อของหนูค่ะ คุณพ่อของหนูทำอาชีพค้าขาย ขายผลไม้ อยู่ที่ตลาดค่ะ
พ่อผมครับ พ่อผมเป็นหมอ มีหน้าที่รักษาคนป่วยที่โรงพยาบาลครับ
น้าของหนูค่ะ น้าของหนูมีอาชีพเป็นเชฟ ทำอาหารอยู่ในร้านอาหารค่ะ อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ เหมือนพี่สาวของหนู
เก่งกันมากๆทุกคนเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะกลับไปให้เด็กๆคิดว่าโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไร แล้วมาบอกคุณครูภายในวันพรุ่งนี้นะคะ
กิ่งไผ่ทำหน้าครุ่นคิด เพราะยังคิดไม่ออกว่าโตขึ้นจะเป็นอะไร เพื่อนๆของกิ่งไผ่บางคนก็บอกว่าอยากเป็นทหารเหมือนคุณน้า บางคนก็บอกว่าอยากเป็นตำรวจเหมือนพี่ชาย บางคนก็บอกว่าอยากเป็นสถาปนิกเหมือนคุณพ่อ และบางคนก็บอกว่าอยากเป็นคุณพยาบาลเหมือนคุณป้า พลบค่ำได้เวลานอน คุณแม่ถามน้องกิ่งไผ่ว่า
ลูกจ๊ะ
ทำการบ้านเสร็จหมดแล้วหรือยัง ได้เวลาเข้านอนแล้วนะ
มีการบ้านอยู่นะคะ คุณครูบอกว่าให้คิดอาชีพในฝันค่ะ หนูคิดไม่ออกเลยค่ะคุณแม่
ตอนแม่เด็กๆ แม่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าโตขึ้นแม่อยากเป็นอะไร กิ่งไผ่คิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะลูก ลูกคิดไม่ออกก็ยังมีอีกหลายๆคนที่อายุมากกว่ายังคิดไม่ออกเลย
แล้วหนูจะตอบคุณครูว่ายังไงดีคะ
หนูก็ตอบคุณครูไปตรงๆเลยสิจ๊ะว่าหนูยังคิดไม่ออก เมื่อคุณแม่พูดเช่นนั้น กิ่งไผ่จึงสบายใจขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น คุณครูถามเด็กๆด้วยคำถามเดิม เด็กๆหลายคนตอบกันอย่างมั่นใจ พร้อมเหตุผลว่าอยากเป็นอะไรในอนาคต พอถึงคราวกิ่งไผ่ กิ่งไผ่บอกคุณครูว่า
หนูยังไม่รู้ว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร แต่คุณแม่บอกว่าไม่ต้องรีบตอนนี้ แต่ให้ทำอะไรหลายๆอย่างที่หนูสนใจ หาอะไรที่หนูชอบ หาอะไรที่หนูถนัด เราก็จะรู้อาชีพที่เหมาะสมกับเราค่ะ
ที่น้องกิ่งไผ่พูดถูกต้องแล้วค่ะ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ ค่อยๆคิด ค่อยๆฝึกทำหลายๆอย่างนะคะ
ฟังนิทานกันจบแล้ว ไหน เด็กๆบอกได้ไหมคะ ว่าตัวละครในนิทานมีอะไรบ้าง ตัวละครที่1คุณครู ตัวละครที่2น้องกิ่งไผ่ ตัวละครที่3คุณแม่ และตัวละครสุดท้ายก็คือเพื่อนๆของน้องกิ่งไผ่นั่นเองค่ะ ไหนมีใครตอบคุณครูถูกได้บ้างคะ ว่ามีอาชีพที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมาในนิทานมีอะไรบ้าง คุณหมอ คุณพยาบาล คุณตำรวจ คุณทหาร เชฟ แม่ค้าหรือพ่อค้า หรือธุรกิจส่วนตัว ชาวนา สถาปนิก หรือวิศวกร อาชีพในฝันของเด็กๆ มีอะไรกันบ้างคะ อาชีพในฝันของเด็กๆ มีอะไรบ้างนะ หากเด็กๆ ไม่รู้ว่าอาชีพในฝันของตนเองคืออะไร ลองทำแบบเหมือนน้องกิ่งไผ่ดูนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ